จับเจจับโอ้ย
โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องซาวแมวโอ้พญาสายันมาเลยเนี่ยนี่พญาสายันเนี่ย
โอ้ยเอฟซีเอ้ยพายุเขา
โอ
บ่ได้เฮ็ดเลยโอ้ขึ้นฮอดเจ
้ เป็นจั่งใดได้ยินข่าวว่าไปต่างประเทศมาหมานบ่
โมพายุเขาพายุเขา
พายุบ่
อืม
บินด่วนมาเลยเนาะ
เออบินด่วนมาเอาบ้านคันแท้ขาด
โอ้โถ
โอ้
โอ้
เอา
มาเบิ่งเขาวเบิ่งน้ำติ
เบิ่งเขาอยู่บ่ได้อะคันแท้ขาด มีเวียกแล้วนานี่หน้าฝน
ลำซ้ำเนาะมางวดนี้
เจ้าขาวเนาะ
เอา
ไปอยู่บ้าน
ไป
ไปมางวดนี้เพิ่น
ไป
นอกวะ
ไปอยู่นอกขาวเนาะ
เกี่ยงสอขึ้นเด้
น่ะมันหน้าหนาวบ่อยู่บ้านนอกว่าอยู่เมืองนอก
หนาว
เอาเบิ่งเด้อ
บ่ได้ฟังโดนละ
จำไปอยู่
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นไป
เออได้ฟังโดนแล้ว
ไปเมืองนอกก็ไป
เออกันนะห้อง
ดักซุ่มเด้ไปซุ่ม
ห้องท้องกันนะ โอ้ขึ้นฮอด FC
ต่างประเทศ
FC FC
ขึ้นฮอด FC เด้เอ้า มาบ้านก็น้ำท่วมกันแท้ขาดพี่น้องเอ้ย
ชิมมึงดูหาสามสองดู
หกหกห้าเนี่ยนะหกสูง เต็งสูงหกหาสามหวะ
โอ้จัดไป
อืม
เนี่ย
อ่า
ปิวเบิ่งเบิ่งใช่ล่ะ
หกสาม
เจ้พัดลมยนต์
ห้าสามเต็งสาม
โอ้พญาสายันแสดงว่ามั่นใจจะจัดหนักตัวนี้
หกห้าสาม
เนี่ย ขึ้นไม่ขึ้นไม่
เอานิ่งยังนี่
FC ข่อยมา
ยิงแล้วเด้
เบิ่งนั่นเนี่ย
FC ข่อยมาติดตามขึ้นไม่ขึ้นไม่
ปืด
อืมแป๊บเดียว
หกนี่
โอ้โหห้า
โอ้ได้แต่เต็งหากับเต็งสูง
เต็งสูง
ห้า
เต็ง
เต็ง
สี่
สูง
หก
สี่ก็จังเขย่าหมักแข้ง
โอ้ เอาไปเอาไปเจ้นี่ได้แต่เต็งหาเต็งสูงสามกับว่าปีนเว้ยเว้ย
สามก็บ่มี
สามพันข่อยเกลี้ยงตับเลยตัวนี้ ไปกินไปเยอะ
บ่ใคร
โอ้ยอืม
ก็จัง
เอาเจ้เล่นเขย่าเอามา
เขย่าหมักแห้งเนาะยังอยู่ตั้งสองเม็ดเนาะ
เอาไป
อืม
โอ้สี่สี่ห้าอืมสวัสดี FC
อืม อันเปิดได้แล้วบ่น่ะ
เปิดได้เลยหากว่าท่านใดคนบ่ทันได้เต็ม
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
รอ รอ FC เขามาติดตามก่อน
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
จะสิเปิดเป็นทางการ
อ่ะ
กำลังมา
เอาไปดีเจ้า
ได้เอา
FC กำลังมา
อยู่พุ่นเบิ่งข่าวไทยยิงกับเขมร
โอ้ย
ญี่ปุ่นเบิ่ง
แม่นบ่เบิ่งข่าวคือกันบ่ติดตามข่าวสารให้ช่วงนี้เจ้า
เบิ่งข่าวแล้วเนาะย่านมาบ่ได้
มื้อนี้ ขึ้นมาสิบคนเมื่อวานมาไว
เต็งหกอีกนี่เต็งหกต้องหกสามมามาหกสามเนี่ยเอาหกสามหกสามหกอืมหกสามหกสามหกหกเอี่ยวว่ะ
คันมันหลุดมันก็หกสามคือว่าล่ะว้าย
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งต่ำ
น่ะเอากันนะสามเอียว
เอา หกสามเอี่ยว
หกสามไอ้หกเอียวเท่าไหร่
หกเอี่ยวสอง
หกสูงเลย
อ่ะ
เออเอาเอาเต็ง
บ่ายไฟแล้ว เอาก็
เปิดเปิดเปิดชมมึงดู
นี่
ท่านแน่เรียบร้อยแล้วหอยค่อย
เต็งต่ำเต็งต่ำ
แต่ว่าในพญาสายันเจ้า
โอ้ยบ่ได้เริ่ม ไอ้สามเอี่ยวบ่ได้บ่ได้บ่ได้
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หาพันพญาสายัน
ไป
ห้าพัน
ของเจ้า โอ
ได้ห้อ้งทองเลยต่ำ
อันนี้ยากกับบ่นี่
กินไปรอดว่ามีจักตัวหนึ่งสอง
เพิ่นโลด กินโลดนะเขาอยากแต่ได้แต่ต่ำซื่อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย โยนไปหยังโยนไปหนีบเจ้าของบ่อยู่
อืม
กลางนี่แหมโอ้ย
ว้ายขาดทุนเป็นสองสามหมื่นอะไรเนี่ย
โอ้ย
ลงมาท่านถืออยู่ เอ๊ะขยาวในซี่บนนี้ตัวเนี่ย เจ้า
เออสิพ่อสองเที่ยบ่อยู่
มา
อย่าอย่าอ้อยอย่า
เดี๋ยว
อีกจักตาดู
อ้อย
ๆเอ้ยหูหูหูบ่ทันชินเฮ็ดแต่เวียกหลาย
เป็นก็เขย่าหลบหลบดีเด้เจ๊ฮะแน่
โอ้ย
เอาไป
เออปีนไตขึ้นนี่
เอาตัวนี้มาให้น้ำดูให้สายันเจ้า
เอาไว้นี้ผู้เดียวติ
เอาไว้นี่
หนีบขาบ่หนีบขานี่
มันบ่ต่ำเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่อย่างเดียวเว้ยมีแต่สี่เว้ย
ต่ำหยัง สี่บ่
อืมเบิ่งกันนะอยู่ดีแท้
อื เต็งสามอีก เต็งสี่บ่เนี่ยอันนี้กะอันนี้กักบ่
สี่ เต็งสี่กักหาสี่
กักห้าสี่เอาไปกักสามต่ำเต็งเนี่ยไปเต็งต่ำ
เออ
เต็งทั้งหมดนะ
ไม่ติดตาม
อืมตัวกักเนี่ยเอาไปกักสามต่ำตัวเต็งเอาไปเต็งต่ำ
อืม
ตัวเต็งกับตัวกลางนะ
อืม
อืมตัวกักกับไปกักตัวเต็งกับไปเต็งเต็งต่ำ
ของข่อยไปกักสี่ดำเลย
กักสี่เออ
ทั้งหมดเลย อยู่สี่ตำของเจ้ากักสามสามตำกับเต็งตำแม่นบ่
แมนแมนแมน
ข่อยไล่ไปกักสี่ตำหมดเลย
กักสี่
เปิด
โอ้ยคันบ่หกหกหกนี่บ่ได้กินเด้
ถือแต่เต็งห้า
เต็ง
เต็งต่ำกักสามต่ำเอาเจ้าบ่ได้บ่เสียดอก
เต็งหกเต็งหกขอเต็งหก
เอา
เต็งหกจั่งไหนเจ้าเต็งสามกักไอ้เต็งต่ำกักสามต่ำเจ้าบ่เบ้าปิ้นคือจั่งอิหยังแท้
อันนี้ข้อยกินได้บัดนี้
บ่กินแล้วข่อยไปกัก
เออ
จะกักสี่ตำเบิด
เออกักสี่ต่ำฮ้วย
ได้ขอได้กักสามตำ
จะไล่อะไร นี่
เต็งต่ำซื้อ
กักสามตำนี่
เดี๋ยวกักสามตัวตัวเต็งตัวเต็งเพิ่นเต็งต่ำตัวกักน่ะกักหาสี่น่ะเพิ่นมากักสามต่ำ
เออ อืม
หมื่นหนึ่งข่อยก็ข่อยมากักสี่ต่ำก็ส่ำข่อยบ่ได้บ่เสียเพราะว่าทุนข่อย
ตัวตัว เต็งต่ำนี่ห้าพันสี่พันตัวเต็งต่ำสี่พัน
เนี่ยเนี่ยตัวเต็งต่ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้ามาไล่หยังเนาะเนี่ยตัว
ตัวกักกับกักตัวเต็งกับเต็ง
ตัวกักน่ะหมื่นหนึ่งน่ะเออ
อืม
บาดเทื่อนี้ข่อยเอาตัวเต็งสามเนี่ยเพิ่นไปอะเจ้าเต็งเท่าไหร่
เต็งหาหาพัน
ห้าพันข่อยไปเต็งห้า
เออหากัดได้กัน
มันบ่ได้แล้วข่อยก็เอาไปไปเต็งห้า
อ่ะ
เอ้ยเจ้าเต็งสามสองเทื่อเนี่ยเนาะเจ้าเต็งเทื่อละเท่าไหร่จักหมื่นหั่น
อ่ะ
หมื่นหนึ่ง
จักพัน
หาพันไหมบ่ตัวเต็งคอยไปเต็งต่ำคอยตอนคอยยากนะ
ห้าพัน เจ้าลงเต็งตะไอ้เต็งสามที่แรกนั่นจักจักบาท
ได้สาม ที่แรกอะหาพันที่สองละหก
ข่อยไปเต็งสี่กับเต็งห้า
หมื่นเอ็ดทั้งหมดน่ะตัวเต็งสามมัน
หมื่นเอ็ด
แล้วก็กัก
หมื่นเอ็ดอะ
เอ่อ
ข่อยเอามังหันเจ้เจ้าคือบ่นำให้ข่อยแหน่อันเต็งห้าน่ะจักบาท
เต็งหานสี่พันยังบ่
แน่เพิ่นคือว่าห้าพันกับหกพันคือสิว่าสี่พัน
สี่พัน
ตัวเจ้ามาติสี่บ่
ข่อยไปเต็งห้า
สี่พัน
นี่ข่อยเอาจากจาก
สี่ สี่กับสี่อันอันหนึ่งหกอันหนึ่งสี่
จากเต็งเต็งนี่เต็งนี่กับเต็งนี่เจ้าเต็งเท่าไหร่ไอ้ไอ้สามเนี่ยข่อยเห็นเจ้าลงสามสองสองเทื่อ
เออแม่นละ อัน ที่แรกก็สี่สี่ตัวที่สองหกมันหมื่นหนึ่งกันแม่นเพราะว่ามันก็ได้แบ่งครึ่งมันบ่เบิ่มันบ่ครึ่งมันมีหก
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งข่อยหมื่นหนึ่งลบออกจากจากห้าน่ะสี่พัน
อืม
เออหก
เหลือหกพันข่อยเสียหมื่นสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวพัน
แล้วก็เอากักสามตำนำ
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองกักสามต่ำเจ้าบ่ได้ดอก เจ้าเอาจากกักหาสี่ข่อยไปมันมีห้า
เออ
อืม
เจ้าบ่ได้ดอก
มากัน
ไปไป
เจเร็วๆ
หาสี่ข่อยมันติดห้า
อีกแล้วไม่ใช่นี่บ่หากับหก
คือบอกหกหกมันเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้หกหาสามนะขึ้นน้ำก้น
อืมคือบอกหกหกหกมันเดียวตัว
เบิ่งบัด มันสิหกหกหยังบัดมันสิหกเนี่ย หกห้าสาม
หาสี่หาสอง
หกห้าหกสูงอืมหกหาเอียวนี่บ่หกห้าเอียว
เต็งหกมากักหาสี่เท่าไหร่นะ
ห้าพัน
อืม
จากหาสี่บ่
อืม
ห้าหก
เอาหาหกเท่าไหร่
สอง
หกสูงเท่าไหร่สองหกห้ามา
หกห้าสาม
เท่าไหร่ อืมฮะ
เดี๋ยวกักนี่ก็มานี่ตัวนี้ก็มานี่เด้อแล้วจบ
ข่อยไล่ไปเต็งหา
แล้วแต่
กักหกหาเจ๊
อืม
แล้วแต่
ไล่ไปเต็งหาเอี่ยวสองหามาได้หาสองเต็งหา
เฮ้ยข้อยเสียตัวนี่ เอาแตหาซีมาใส่หาหกอะเป็ด
อืมห้าพัน
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเอาคนละครึ่งของไผ
เครื่องใช้เลยให้ข่อยผู้เดียวตัวเจ้าสิหาให้คนละเครื่องจั่งใดนี่ข่อยได้ผู้เดียวคักนี่แหละ
แล้วเพิ่นนั่นละได้เพิ่นเอามาเต็งเพิ่นเต็งหาเต็มเต็มเลย เพิ่นเอามาเต็งหาเต็มเพี้ยข่อยเสียให้เพิ่นเลย
อืม
เดี๋ยวก็เอาไป
ได้คนละเครื่องว่าซั้น
ประมาณนึกว่าคนละครึ่ง
หมื่นหนึ่งมันบ่หมื่นหนึ่งมันบ่
กักหมื่นห้าทั้งหมด
หมื่นหา
กักหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาโอ้เจนี่จังไดนอ
โอ้กว่าจะถูกอะเจ้เพิ่นเขย่าดีเดะนี่เพื่อสิถูก
บ่ได้พ้อกันแปปีเป็นปีเอ้ยเขย่ามาตรงปะเต็งจังซี่บัดนี้
ขยับไป
นั่น
มันก็แสบๆไป
ขนาดเพิ่นอ่อยเดะนี่
สู่หวยยังน้อจังสิถือ
โอ้มาแท้ๆสามหน่วยพุ่นแหมอืมหกสามสองอ๋อกักใส่เลยวะห้าพันสามสองอืม
เจ้
อืม
ตัวเต็งนะกักสี่ต่ำตัวโต๊ดนี่กักสี่ต่ำ
อืม
เอ้ยตัวโต๊ดนี่อยู่สี่ต่ำตัวเต็งนี่กักสามสองกับตัวเต็งหกอะ
ติกกักสีตำ
กักสี่ต่ำเนี่ยหกสามกับหกสองโต๊ดสี่ต่ำเลย
อืม
เปิดพ่อใหญ่สายัณ
เจ้าเจ้าเอาเอาอันนี้กักซีตำบ่
อืม
อืมกักซีตำ สีตำไหลขึ้นมาใส่กักหกสาม
ตอนนี้มันอยู่หกสาม
อืม
นี่เด้ออยู่หกสาม
พอเอาเบิดเด้อเอาเบิดเด้อนี่
อืม
ที่เพิ่นยางลงไปเอ่อ
ถ้ามีแต่เอาแต่ตัวนี้
ตัวเต็งก็เอาเด้อ
ตัวนี้วันนี้มันอยู่หกสาม
ตัวเต็งเอามาเต็งหกตัวเต็งเอามาเต็งหกตัวนี้เพิ่นกักสี่ต่ำเอาไปกักหกสาม
อืม
ตัวตดบ่เอา
อืม
ชม
นี่แน่
เต็งหกเจ้าเท่าไหร่เต็งหกเจ้าเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นละวะนี่
นี่
นับเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเครู้เรื่อง เสียเต็งหกหมื่นหนึ่ง
สองหน่วยด้วยแหละสองหน่วยด้วยแหละ
อันนี้ปากกาหกสาม
เก้าหกสาม
ก็หกสามก็ไล่อยู่นะ
หกสองดอก
ก็ไล่อยู่นะ
อีหยังนี่
เก้าหกสาม
กักหกสาม
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสิบสี่สิบห้าหมื่นห้า
หมื่นห้าสมเจ็ดพันห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาใส่ไปเลย
อ่า
โอ้หกสองดอกบาทนี่
ว่าแล้ว
นั่นแหละเจ้าอยากมาได้หลาย
อืม
ยามมันมาบ่มา
ข้อยก็เสียพอๆกันนั่นแหละ
ไหนบาทนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
จากหนึ่งเป็นสามหมดเลย ไหน
ไปสามหมื่นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ่มาจักเที่ยติวะ
หนึ่งหมื่น
นี่แน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสามหมื่นไป โอ้นี่สายันเริ่ม
ห่วยห่วย
เดาทางเจถึกแล้วข้อยบ่ทันได้ถึกจักเทื่ออยู่
เจเอาเจเจ
เอา
คือยาวดีแท
ไม่ใส่ตัวนี้
้แน่เอายังไฟไว้ในฝาคือเปลี่ยนปรับแป๊บ
นี่ดิ
ไม่
กล้อง
จับฝาผิด
ไม่แม่นบ่เนาะว่าหยังเน็บบ่เนาะ
จับฝาผิด
หกหกมีหกอยู่หน่วยหนึ่งว่ะสามสี่ห้านั่นน่ะหกหกสูงว่ะยังอยู่หนึ่งสองสาม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นหกหกสามหกสามหกสี่หกสี่สามหกสี่สามหนึ่งสองสาม
หกสามนี่เท่าไหร่สามพัน
เต็งสูง
หกสี่สามพัน
เอาบ่เต็งสูงนี่สี่พัน
เอามานี่
เต็งสูงสี่พัน
เต็งซื่อๆเนาะ
เต็งซื่อๆ อะไรอ่ะ
หาสองเอาเต็งหกขึ้นไปเต็งห้า
เต็งหกเต็งห้า
อันนั้นน่ะ
เอาไหม
หกสูงเท่าไหร่
ห้าพัน
มาหกสามกับหกสี่อย่างละสามพันเด้ออันนี้ห้าพัน
อันอันนั้นหาสามสองบ่
แม่นครับ เอาวะคันบ่เอาเปิดเด้อนี่
เปิดเลย
เปิดได้เนาะ
มีอยู่สิอ่ะไม่ใช่นี่
คุณหน้า คุณหน้า
ไปกากหกต่ำไปเฮ้ยกากคอยมักหาวะ
มาหาเขาไปนี่ดิมาหาตามนี่
เอามาหาต่ำโอ้ขึ้นไปเต็งหาคือเก่าแล้วเจ้าไปเต็งหกแม่นบ่
อืม
ไปไปเต็งหาคือเก่า
อืม
หามาแล้วตัวแรกเจ้า
หกจัก หกจักหน่วยหกจักหน่วย
หกสองเลย
หาหน่วยแรกแล้วหาสองหน่วยแล้ว
โอ้ ว่ามัน เอ้ย
อ้า หาหาเอี้ยวแล้วเจ้านี่โดนละ
บ่ได้จักดอกเลย
หมื่นหาเสียเงินนะได้จับใบเดียวก็เสียเงินเลย
ห่วยมือเจ้าบ่ฮ้อนภาพภาพมันนี่จับหาเขานี้
หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ใช่ยันเต็งหาพันบ่
แม่น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเสียจักพัน
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาสองหน่วยพุ่นเนาะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่า
เจ้าฟังเสียงภาพ
แล้วเอามาอีกสี่หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
รอบที่เจ้ายากนี่สี่หมื่นห้า
อยู่บ่ว่าอยู่เอ่อ
สิบ สองสามสี่สิบห้า
ปกติก็สิได้จ่ายเพิ่นอยู่แล้ว
อืม
มาอีกสามหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นะ ปกติก็สิได้จ่ายอยู่แล้วไปจับของเขาเจ้านั่น
สิบ แม่น สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกหมื่นหนึ่ง
เอ้า
หนึ่งสองสามสี่
บ่ได้เอากางเกงมาคือ
แปดเก้าสิบเมื่อคืนนี่ยังเยอะแยะโอ้ยหมองเนาะ
ขอบคุณเจที่สนับสนุน
ยามเพิ่นเอาเพิ่นเอาหลายกว่าข้อยดีแล้วข้อยบ่จับของเพิ่น
เจเพิ่นว่า
อืม
ข้อยเสียหลายแล้วเพิ่นก็เลยคืนให้
อะ ดู
เพื่อความบันเทิงเพิ่นว่ามาติล่ะบาดนี้เจ้าเขย่าแบบนี้สี่ต้องอยู่ตัวหนึ่ง
บาสิมีเปิดมาบ่มีสีเหลืองมาเปิดมาไม่มีสี
เอาเมื่อกี้11ไฮโลเสย
เออสิบเอ็ดดิ
อืม
11ตัวหาหาเอี่ยวเต็งต่ำเด้อเด้อ
มา เต็งต่ำบ่
สองสามสี่ห้า
เต็งต่ำ เก้าหกสี่
ต่ำเอี่ยว
เต็งต่ำเท่าไหร่มั้ง
ห้าพัน
หกสี่หกสี่หกหกหยังวะหกสี่หก
อืม
อืมหกสูงไป
เนี่ยกักตีนี่
แม่น
กักหกสี่
หกสี่กักหกสี่
กักหกสี่
เอามาเบิดโลดคันมักต่ำน่ะ
เอา เอาไปติงตำเอาอันนี้เอาไปตำเยอะเด้อ
อืม
ตัวนี้ก็ไปตำเยอะตำเยอะนี่ตัวตัวกลางเอาไปติงตำ
อืมเต็งตามตามยาวนี่
มันต้องมีสี่ตัวหนึ่งล่ะ
ไปผ้าปาก
อืม
ไปผ้าปากเด้อเจ
อืม
อันตัวไปติง
ตัวเต็งต่ำเนี่ยคอยเอาขึ้นมากักสี่ต่ำ
โอเค
อืม
ไปชม
อ้าย
ตรงมีสี่ตัวหนึ่งอะนะโอ้หาสองเม็ดอีกแล้ว
ห้าสอง
กักกักกักบ่ถือว่ะเนี่ย เจงาบเบิดเลย
เรียบร้อยซะติข่อย
จักคน
เอามาตัวเก่าอีกแล้วนะหาสองเม็ดเลย
ไม่แง่นี่ไหม
โอ้
เอาสองมาบัดนี้
พะเยาจังไดเจ ออกลูกคู่ดีเถอะวะ
ขยาวให้สงสัย
เออวะเขย่าคล้ายๆว่ามีสี่บ่มีตัวนี้
ตึ้มเพิ่นเปลี่ยนกระโปรงอันเพิ่นเปลี่ยนฝาเพิ่นนี่ล่ะ
ฟ้านี่มันฟ้าสองกล่องเว้ย
เฮ้ย
แม่นบ่ล่ะ เอามาซองนำดู
เปลี่ยน เปลี่ยนฝาเอาหยังอยู่ในนี่เจ้าเน็บชิดเอ้ยเน็บรีโมทเน็บหยัง
กล่องได้อยู่นะฮะ รีโมทกดอยู่พี่รีโมทอ้าว
เฮ้ยสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปิดใหม่
ติงหาแล้ว
กินกาแฟบ่
สองสามสี่ห้า
กาแฟอยู่ตู้เย็น
สี่ต่ำ
เลี้ยงกาแฟ
สี่ต่ำต่ำโยกเลย
โอ้ย
สี่ต่ำอีกแล้ว
เย้
สี่ต่ำ
ที่จะหายังไม่แต่ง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 อย่างก็คือไม่แต่งหา
มีดอกหา
ห้าสามสองเอาเปิดเอิ้งให้ค่อยเปิดกันนะ
อะ
เจ้าเปิดเนี่ยข่อยบ่ได้ข่อยต้องเปิดเอาข่อยสิ
สักก็มีสี่ซะ
ข่อยสิเคลียร์ลูกให้มันปีนขึ้นเป็นห้ากับสอง
นี่หาเลย
สี่สี่เอียว
สี่สี่หก
เอาละสามสามกับห้าแล้ว เหลือสองตัวเดียว โอ้โหสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้
นะ
ยี่หยังอ่ะ
สิบเอ็ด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 
ได้ทุนคืนแล้ว
เต็งห้าเท่าไหร่เหรอ
ฮะ
เต็งห้าเท่าไหร่เหรอ
เต็งห้าเต็งห้าหมื่นหนึ่งแหละเจ้าเต็งจักหมื่นเจ้าเต็งเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งหรือเต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
อืม
อันนี้ของเจ้าตัวนี้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
เออหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออบางสั้นจังคือไปเสยว่า
อย่างละหมื่น
ก็เห็ดแบบใหม่
มัน หนึ่งสองสาม
สั่นบ่ต้องแห้ง
เจนี่ไหม
ค
หลาย่ตาเลยเด้อ
อยๆสั่น เอาดู
เอา
ลูกคู่ตลอดเนาะเขาเจ้ายังได้มาแต่ลูกคู่
พุ่น
คู่อีกล่ะ
เออ
เพราะว่ามันบ่ไปได้ว่าเพราะว่ามันซีกับเดียวอยู่
แต่ครูยังยัน ยังเปิดอยู่
คนนั่งผิดหมองเอาเบิ่งเพิ่นกันนะ
ตั้งแต่งี้ขาไปจาก
อ๋อ
มันคอยนี่ไม่ตรงนี่นั่งเต็งหีข้า
ลูกขยันนี่แหละข้อยบ่หนีไปไส
แซะ
แล้วโทรกินเบียร์
อืม
คาราบาวแดง
อืมวิ่งวิ่งตัวเดียวเนี่ย
น้ำเต้าหู้ก็มี
ข้อยใส่ลูกขยัน
สาม
จักบัตรน่ะนะจักพันน่ะ
ห้า
ห้าพัน
สี่เอียวสี่สอง้
โอ ยบ่เคยเห็นจักเทื่อหรอกไอ้
สี่ต่ำ
สี่เอียวสี่สองเอานี่สี่เอียวเท่าไหร่อะ
สาม
สามพันอันนี้ก็สามพันเนาะ
อืม
หาสี่นี่แน่ฮันแน่เอามาเต็งต่ำซะบ่เต็งหาอีกคือเก่าสองดอก
เต็งห้าวะ
แม่นเออเปิดห้าสี่ห้าสามข่อยมา
เต็มเต็มเต็ม
ปะโถ
บาทเนี่ย
เต็มบ่เห็นเนี่ย
อีหยังคือมาแนวนี้
เจ้า
พอโตขึ้นได้แล้ววะ
คือมาเสีย
เต็ง
เออ ออกเรียงๆสิได้ไหม
เออเต็งสี่ด้วย
ของเจ้าวะเอาไป
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ใจหาให้คุณพาอยู่
เอาไป
เท่าไหร่ห้าพันบ่
ห้าพัน
หาพัน
ห้าพันเจ้าเจ้าไอ้ไล่ออกเลย
เออไล่เอารักมันได้นี่พอดี
ลักกักกักเจ้าก็บ่เสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
โอ้เพิ่นไหม
เอาได้ไหมฮะ
อะเธอเธอเธอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ
ปะเธอ
เอาเจ้าจ่ายแล้วบ่งั้นเต็งเต็งห้าหมื่นหนึ่ง
คุณพระ
กระจายเลยดิหนึ่งสองสามสี่ห้า
คือเห็นแค่หมื่นเดียวมึงหั่น
เจ็ดเก้าสิบสองเอาไป
อันนี้ของ
อันนั้นมันตด
อืม
บ่แม่นบ่
โจทย์
ตดเท่าไหร่น่ะ
พวกว่าสามหมื่น
หกใบสามหมื่นแล้วบ่นี่
หนึ่งสอง ตาก็เบิ่งในเอาสุถามดูได้
อืมก็จังเห็นจ่ายสองหมื่นหนึ่งเออจั่งซี้ได้ไหม
เอา ไมแต่จะถาม
จักแล้วเห็นสองหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวก็ให้ถามได้แน่เจ๊เงินเพิ่นได้ว่าสิตดถือ
ว่า คน เสียเงิน
เพิ่นได้เรื่องสามห้าสี่สามสามสี่ห้าไหม
อันนี้สามหมื่นคือกัน
โอเค
หกหมื่นแปดแสนเจ๊เจ้า
สองหมื่นอีกหมื่นหนึ่ง
แสนพุ่นแหล้ว
เอาไป
หก
แถมใบหนึ่ง
พญาสายันเดี๋ยวไล่กันก่อน
หมื่นหนึ่งกันมาเลย
เจ้าเต็งสี่เท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันข้อยเอาไปเต็งห้า
เออ
ก็
เท่ากัน
สรุปสรุปแล้ว
แต่เจ้าเต็งหาสองปึกเด้
ข้อย นั่นแหละก็ของเจ้าหั้นแหละข้อยได้ข้อยได้สามหมื่นรวมทุนสามหมื่นตีออกนี่หมื่นหนึ่งข้อยได้สองหมื่นเจ้าจ่ายข้อยมาสองหมื่น
เออเออ อันนี้บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้บ่เสียสองหมื่นทั้งหมด
เบิ่งบ่ล่ะเพิ่นได้เป็นแสนเด้
หือจอยออกมาให้
โอ้ย บ่ทันได้ได้ทุนคืนอยู่ ขาดตั้งบักหลาย
เออเสียนั่นล่ะ
เออ
วนอยู่นี่ก็ยังเสียให้เพิ่นเสยอยู่
ตัวนี้มันก็บ่ได้บ่เสีย
ไม่หนีมา
นั่นล่ะ
เอา
ไล่เจ้าเสียสรุปแล้วเจ้าเสียทุนเจ้า เจ้ามาเตะลงหา
เอา
เตะลงต่ำ
อืม
ขยับคอยไปเลยเด้อเขาพังได้
โอ้ยแต่มันหก
สาม
อืม
ห้าสาม
หกสามนี่
ห้าสามสามคันบ่ห้าสามสามก็สามต่ำเลย เสียงแบบนี้หกเอาไปเต็งห้าเจ๊ขึ้นไปเต็งห้านะเออ
อืมหกสามเอี่ยวก็เป็นหกต่ำสิ
เท่าไหร่เนี่ย
สามพัน
สามพันเอามาเบิดเลย
สามพันสามพัน
ยังละสามพันเบิดเลยเนาะ
แม่น
มาห้าสามเต็งห้าไป
อืมเป็นสามนะ
เปิด
ไปเด้อปาบ
อ่ะสามตำข่อยมา
ได้ติ่งสาม
คู่อีกแหละเนาะพะเยานับตาได้เลยออกเรียงได้
เออ
ตาหรือสองตาเนี่ยแหละนอกนั้นออกคู่เบิดเอาไปใจย้อนเจ้าไปเต็งสามเจ้า
ติ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบสิบสามหมื่นหนึ่ง
แม่นเต็งสามหมื่นเนาะ
อืม
อืมสามสามมามันผิดได้ไหมเนาะเจ้าเนาะเจ้าเขย่าดีเนาะเจ้าเนาะ
หมื่นสาม
หมื่นสาม
ไอ้คุณพระ
หมื่นสามได้
กินคาราบาวเด้อสิกินกาแฟ
ได้สามหมื่นเก้า
สี่ห้า
คุณพระได้อีกแล
หนึ่งหมื่น้
วคุณรับเหมาใจอีกแล้ว
สองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นอีกเก้าพัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเค เออ
บ่ตีตีกาแฟกับเบียร์
บ่ตีแล้ว ไปกินนะเนาะไปกินบ่เบิด。